สวัสดีครับผม เจอกันช่วงเย็นวันอาทิตย์ วันนี้วันหยุดครับ วันหยุดก็บ่ได้หยุด วันนี้ไปฮับจอบตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าบ้านนายอำเภอ ไปมา ปอกับแกล้มนิดหน่อยครับผม วันนี้ทำเองนะ โธ่ ลาบลอยเลือดนะ โธ่ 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 ทำเป็นกะละมัง ไอ้หนุ่มกินหลงทำมาว่าต้องใส่เข้าไปครับผม ของชอบไอ้หนุ่มกินหลง บ่ได้จัดมานานนะ แบบนี้มัน นี่ครับผม โอ้โธ่ นี่เนี่ย ของชอบไอ้หนุ่มกินหลงเลยแหละ เอ้า บ่ได้กินมาจัดมื้อนั่นนะเนาะ ดีนะ นายอำเภอวันนี้ มาตัดหญ้าที่บ้านให้หน่อยครับ นายอำเภอพิเศษมาวัดไป เลยมาแวะซื้อจิ้นสักหน่อยครับผม เลยมาทำนี่ ลาบลอยเลือด ผักกับ โธ่ ปีกล้วยนะครับ เก็บเอาในสวนเนี่ยครับ นี่ยอดมะม่วง มะเขือแฮ วัดโต หลายอย่างเนอะ วัดโต อันนี้จักจั่นทอดเนอะครับ จักจั่น ไปเก็บเอาในสวนเนี่ย เมื่อวานเนี่ย ไปส่องเอา บาดตา สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับผม น้ำใสใสแก้เหนื่อยครับผม จ๊อก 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 <laughs> บาดตา ทำงานตากแดดฮ้อนมาตั้งวันตั้งวันนะ มันต้องใส่ไปสักเป๊กสองเป๊กนะ มันต้องหายเหนื่อยจะดีครับผม <laughs> หนุ่มกินหลงเนี่ยมันจดทุกวันอะนะ จ๊อกจ๊อกก่อน กึบก่อน <laughs> หมอ ตัวกินเหล้านะ มันถึง เนี่ย ทำมีเสียงห้าเนี่ย มันถึงมันลำนะ บัดเต้า โอ้ อันนี้หมอเนี่ย บัดเต้า สุดยอดเนี่ยนะ ปีกล้วยนุ่ม ยอดมะม่วงเนี่ย มะม่วงนุ่มอ่ะ กับตู้กับลาบแม่เหมาะ ยอดมะกรูดผักไผ่ก็ ยุงนักเลย ข้ามมา ผมจอกก่อน จอก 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 เอ้ย สองจอกแล้วนะ ปะต๊อ อึดทับ จอกที่สองนี่ ปะต๊อ สั่นไปตั้งตัวเลยว่ะ <laughs> สุดยอดนะ ปะต๊อ นี่ ของชอบไอ้หนุ่มกินหลง บ่ได้กินมานานแล้ว ต่อนะ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ วันจันทร์